มาถึงช่วงท้ายของบ้านสีขาวแล้วค่ะขอบคุณสำหรับเสื้อผ้าพิธีกรวันนี้จากเดอะภูเขาบายยาย่านะไม่ยาย่าหญิงอันนั้นยาย่าเฉยๆเอาละค่ะเราจะต้องล่ำลากับสาวสวยคนนี้แล้วนะคะที่เดินทางมาจากประเทศไทยญาญ่าหญิงวรัฐาโพงามมาปิดท้ายรายการให้พี่เปิ้ลหน่อยสิกับการเป็นพิธีกรไหวไหม
ได้ค่ะ
เราจะล่ำลาด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็เรื่องราวของไมคิงนี่แหละ
อือฮึ
เป็นกล่องไมคิงเทิดพระเกียรติ
ในราคาอะไรยังไงบ้างคะ
ราคาไม่ต้องบอกค่ะไปถามกันที่นี่
อ๋อโอเคค่ะ
ล่ำลาหน่อยสิลองดูการเป็นพิธีกรลองดู
อ่าลองดูนะ <laughs> ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะรายการบ้านสีขาวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเอาไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่ทุกวันเสาร์นะคะสำหรับใครที่เวลาทุ่มครึ่งนะคะสำหรับใครที่สนใจในกล่อง
เวลาทุ่มครึ่ง
My King นะคะก็ในหลวงของเรานะคะก็อยากเก็บไว้ที่บ้านก็อย่างเรียกว่าเป็นกล่องที่มีคุณค่าในการเก็บมากๆเลยนะคะยังไงก็ติดต่อมาทางรายการบ้านสีขาวได้สำหรับวันนี้หญิงแล้วก็พี่เปิ้ลสาวสวยของเรานะคะก็ต้องขอลาไปก่อนวันเสาร์หน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากๆคุณผู้ชมค่ะตายแล้วเลิศมากทีเดียวละค่ะแม่คุณแม่น้อยกับน้องอาร์ตครูตบมือกันเกลียวเลยค่ะเอาละค่ะต้องล่ำลาด้วยเวลานี้จริงๆแล้วล่ะนะคะและสำหรับเรื่องราวของต่างๆจะเจอกันได้ใหม่วันเสาร์หน้าสวัสดีค่ะ
<laughs> แม่ตบมือ สวัสดีค่ะ
บนผืนแผ่นดินไทยนี้ พสกนิกรชาวไทยได้อยู่เย็นเป็นสุข พ้นทุกข์ร่วมกันได้ ก็ด้วยเพราะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงตั้งพระทัยมั่นว่า จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยาม วันนี้ เราจึงขอเชิญชวนเด็กๆทุกคนให้มาร่วมมือร่วมใจ ที่จะเป็นของขวัญที่มีค่า ที่จะพัฒนาตัวเราให้เจริญรุ่งเรือง และสามารถที่จะมีชีวิตอย่างสงบเย็น และเป็นประโยชน์ร่วมกัน มาทำความดีอย่างที่พ่อสอน และพร้อมที่จะเป็นคนดีอย่างที่พ่อฝัน เพื่อจะทำให้เกิดความภูมิใจในหัวใจของพวกเราทุกคน ที่จะใช้ชีวิตอย่างคนที่รู้ว่า พ่อฝันกับเราไว้ให้เราเป็นคนดี และพ่อก็ฝากสิ่งที่จะทำให้พวกเราได้ใช้ชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า อย่างคนที่มีความอาจหาญได้โดยธรรม ขอเชิญชวนเด็กๆทุกคน ได้รู้จักการใช้ชีวิตที่เคารพหัวใจของตัวเอง และรังสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นตามคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เราจะใช้ชีวิตอยู่รวมกัน และจัดใจเราเพื่อเข้าใจคนอื่น แม้ว่าเราจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แต่เราจะไม่เกลียดชังกัน ตลอดระยะเวลามากกว่า 60 ปี ที่พระองค์ครองแผ่นดินและครองใจของประสบนิกรชาวไทย ด้วยการเสด็จพระราชดำเนินไปในทุกภูมิภาคของประเทศไทย และทำให้เราได้เห็นถึงความเขียวขจี การอยู่ร่วมกันอย่างคนที่มีมิตรไมตรี ไม่ว่าเราจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่าง แต่เรามีหัวใจ ที่จะสร้างศรัทธาในการดำเนินชีวิตต่อไป อย่างคนที่ถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน นี่เป็นของขวัญที่มีค่ายิ่ง และนี่เป็นการทำงานที่เริ่มต้นจากตัวเราทุกคน และเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนี้ให้กับเด็กๆที่เป็นปัจจุบันขณะของแผ่นดิน เราจึงได้สร้างแอนิเมชันชุดคนดีของพ่อ เพื่อที่จะบอกให้เราได้รู้รักสามัคคี เพราะเมื่อมีปัญหาขึ้นมาครั้งใด ฉันจะจ้องมองฟ้าไกลและให้สัญญากับตัวเอง ที่จะทำความดีอย่างที่พ่อสอน และพร้อมที่จะเป็นคนดีอย่างที่พ่อฝัน ฉันรู้ว่ามีคนห่วง ห่วงใยตัวฉัน ฉันพร้อมที่จะสร้างความภูมิใจให้เกิดขึ้นในหัวใจ ดวงนี้ ที่จะใช้ชีวิตอย่างอยู่เย็นเป็นสุขและพ้นทุกข์ร่วมกัน เพื่อถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนี่คือความตั้งใจในการทำงานชิ้นนี้ของพวกเราค่ะ ธรรมะสวัสดีนะคะ
มีคนคนหนึ่งอยู่เคียงข้างเราเขาเป็นห่วงและคอยระวัง ไม่ว่าเรื่องใด พอ มีปัญหาขึ้นมาครั้งใด ฉันจะจ้องมองฟ้าไกล และให้สัญญากับตัวเอง ทำความดี อย่างที่พ่อสอนและพร้อมที่จะเป็นคนดี อย่างที่พ่อฝัน ฉันรู้ว่ามีคนห่วง ห่วงใยตัวฉัน ฉันพร้อมจะสร้างความภูมิใจให้เกิดขึ้นในหัวใจ ดวงนี้
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายบุญส่งอนันตสุคน บริษัท NTW Import Export จำกัด ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ธนาคารกสิกรไทย สำนักงานลอสแองเจลิส ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ห้องอาหาร Lucky Eleven
เมืองไทย มีอะไรอีกมากมายที่น่าค้นหาและเรียนรู้ และเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้ พบกับแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามที่คุณอาจไม่เคยเห็น อาหารไทยที่ชาวต่างชาติหลงไหล ร่วมเดินทางไปกับเราและพบมุมมองใหม่ๆได้ในท่องโลกสดใส ทางแนททีวีนะคะ
โทรศัพท์จากเมืองไทยและก็ทั่วโลก ไม่มีรายเดือน ไม่มี PIN number ไม่มี card อ้าว แล้วใช้ยังไงอะเนี่ย ก็โทรถามที่นี่สิ 949 858 9007นะจ๊ะ